สวัสดีครับ สวัสดีท่านนะวันนี้จะพามาชม ที่แผนก packing สำหรับตู้คอลัมน์นะวันนี้ เตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองครับวันนี้ที่สั่งวันนี้ อัปเดตวันที่ สิบ นะครับ วันนี้ สิบ ธันวาคม ซึ่งตรงกับวันสำคัญคือวันรัฐธรรมนูญนะวันนี้เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะวันเสาร์นะครับหยุดอีกหนึ่งวัน แล้วก็วันจันทร์ก็หยุดชดเชยอีกหนึ่งวันเป็นทั้งหมดสามวันนะครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับนี่ดู มาดูที่แผนกคอลัมน์ครับนี่ครับนี่คอลัมน์ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พร้อมดอกพร้อมใช้งาน นะครับเตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาครับกับแผนกนี้ครับนี่เตรียมส่งมอบอุปกรณ์ต่างๆนี่มาดูออเดอร์น้องๆกำลังแพ็ควันวันนี้ทั้งหมดกี่ใบนะวันนี้
สิบแปดใบ
หกสิบแปดใช่ไหมนี่หกสิบแปดใบครับ ท่านละสองใบท่านละสี่ใบนะครับงาน packing วันนี้ หกสิบแปดใบกับคอลัมน์รุ่น สี่ศูนย์สี่ ครับเป็นคอลัมน์รุ่น สี่ นิ้ว สี่ ดอกนะครับนี่ครับคอลัมน์ สี่ นิ้ว สี่ ดอก วันนี้อยู่ หกสิบ กว่าใบ หกสิบสี่ ใบ ขอบคุณลูกค้าท่านนะครับที่อุดหนุนว่าชอบทางด้านของคอลัมน์รุ่น แปด ดอกครับ นี่ครับ แปดดอก ตัวนี้คือปากเสียงแหลมก่อนนี่เป็นกระสอบครับ ก็ใช้เยอะใช้วันละหกสิบกว่าหกสิบกว่าตัวสำหรับอ่า ปากเสียงแหลมเนี่ยเรื่องปากแหลมที่เราใช้ปากรุ่นหนานะครับ นี่เป็นปากรุ่นหนาครับ งานคอลัมน์ นี่ส่งออกนี้ทุกวันครับคอลัมน์อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยงาน packing อุปกรณ์คอลัมน์อุปกรณ์ชุดตู้ ลำโพงอุปกรณ์ เสียงแหลมครับเนี่ย ห้องนี้เย็นสบายครับห้องนี้ เดี๋ยวห้องนี้เย็นมาเลยครับห้องนี้เนี่ย เดี๋ยวแล้วตอนนี้ก็กำลังเตรียมประกอบชุดตู้เครื่องเสียงครับนี่ชุดตู้อุปกรณ์สี่คูณสี่ แปดคูณแปดนะครับทยอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาอุปกรณ์ต่างๆว่าจะเป็นคอลัมน์ พี เอส สิบสอง นิ้วก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับโปรดีทีเด็ดโปรโมชั่นมากมาย ยามเช้าๆวันนี้นะครับที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์ พี เอส สิบห้า นิ้ว พี เอส สิบสอง นิ้ว ที ดี สอง ที ดี หนึ่ง ก็เป็นช่วง สายๆแล้วเตรียมเข้ามาอีกหนึ่งรอบครับ ที ดี หนึ่ง พ่นสีเสร็จเมื่อคืนนี้ประมาณตีสองครับ ตีสอง เดี๋ยวว่างจะไปไลฟ์สดที่โรงงานตู้นะครับที่แผนกตู้ว่าเขาพ่นถึงตีสองจริงไหมจะไลฟ์สดให้ได้ชมกันนะเพราะว่างานช่วงนี้ก็เร่งประกอบส่งมอบลูกค้าทุกวันนะครับเพื่อให้ออเดอร์ อ่าส่งทันตามเวลาเวลาเนี่ย ลูกค้ามาถึงก็ไม่แน่ใจเรื่องโปรโมชั่นก็มายืนดูนะครับนี่ครับนี่นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับยืนดู ไม่ได้ตั้งจอห้าสิบเฮิร์ตซ์ครับมันก็เลยไม่ค่อยเสถียรครับ นี่โปรโมชั่นชุดนี้ครับสองสามเก้าเก้าตู้พร้อมดอกอย่างนี้ครับนี่ นี่ก็หกหมื่นห้าพันบาทอย่างนี้ครับนี่ก็มาดูมาชมได้ ครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ พอแล้วกันที่อุบลราชธานีนะครับดูแผนกนี้ครับนี่ เตรียม packing ส่งสำหรับคอลัมน์ และอุปกรณ์ต่างๆนะครับคอลัมน์ สี่ศูนย์สี่ สี่นิ้วสี่ดอก เดี๋ยวไปดูในสตูดิโอครับในสตูดิโอก็กำลังเตรียม ไปดูของจริงครับนี่อุปกรณ์ต่างๆนี่ก็ พี เอส สิบสอง นิ้วมาติน นี่ก็เตรียมประกอบตู้ sub bass เทอร์โบสิบแปด นิ้วนะครับลูกค้าก็มารอรับ มา <laughs> จากอำเภออะไรครับ
อากาศครับจังหวัดสกล
อากาศอำนวยครับเนาะโอ้สกลนคร อากาศอำนวยครับสกลนคร <laughs> นักนักร้องบ่ครับ
ร้องก็ได้ค่ะ
<laughs> ครับนักร้องครับ <laughs> นี่ตอนนี้กำลังประกอบชุดครับ นี่ลูกค้ารับเป็นสี่คูณสี่ครับ อัปเดตเพิ่มเติม สี่คูณสี่อัพเป็นแปดคูณแปดนะครับ นี่ลูกค้ามีแอมทับมาด้วยครับนี่ มีของเก่าแล้วก็เอามาใช้ได้เดี๋ยวนี้ สี่คูณสี่อัพเป็นแปดคูณแปดครับชุดนี้ของลูกค้า มาดูที่คอลัมน์ต่อนะครับ คอลัมน์สี่ศูนย์สี่ เนี่ยคอลัมน์สี่ศูนย์สี่ก็จะเป็นสี่นิ้วสี่ดอก นี่นะครับนี่คอลัมน์สี่ศูนย์สี่ คู่ละ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับสอง สองใบ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขายเป็นแพ็คคู่นะครับสำหรับคอลัมน์ นี่คอลัมน์สี่ ศูนย์สี่ นะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ ตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานไม่อาจแท้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานมีเบ้าเสียบนะนี่ เป็นเบ้านี่ครับ มีเบ้าเสียบเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วก็มีลูกยางกันกลิ้งเวลาเราตั้งครับนี่ตั้งตู้ขึ้นมา เดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับโปรโมชั่นเด็ดๆที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์วันเสาร์ที่สิบธันวาคมบรรยากาศช่วงสายๆที่อุบลราชธานีนะครับสวัสดีครับ